โอเค คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาย้อนนะครับ สอนพื้นฐานการเขียน React นะครับ ตั้งแต่พื้นฐานเลยเนาะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเขียนเว็บมาก่อนนะครับ เริ่มเลยตั้งแต่ React คืออะไรนะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองทำตามไปด้วยนะ แล้วก็ดูคำอธิบายนะครับ React เนี่ยก็คือ JavaScript Library นะ เป็นเครื่องมือที่ช่วยเขียนเว็บนะครับ ใช้ สร้าง User Interface ยู ไอ หรือหน้าจอต่างๆนะครับ พัฒนาเว็บนะโดยไม่ต้องโหลดหน้าใหม่นะ ใช้ทั้ง Facebook Instagram นะครับ Google Meet ก็ใช้ React นะครับ คนที่พัฒนาก็คือ Facebook นะครับ ไว้สร้าง ยู ไอ จุดเด่นก็โหลดหน้าไวนะครับ ทำงานก็คือแบ่ง Component นะเป็น Component เล็กๆนะตัวอย่างเข้าใจง่าย ถ้าเรามีปุ่มไลค์นะ เมื่อกดปุ่มไลค์ตัวเลขก็จะเปลี่ยนนะ React ก็จะเปลี่ยนเฉพาะตัวเลขที่เพิ่มนะไม่ใช่โหลดหน้าใหม่ นะครับ ปกติเราเข้าเว็บเนี่ย เราต้องโหลดหน้าใหม่ใช่ไหมแต่กดปุ่มหนึ่งปุ่มเนี่ยนะตัวเลขมันก็จะเปลี่ยนนะครับสำหรับคนที่ เคยเขียนเว็บมาก่อนอาจจะรู้นะ แต่เรายังไม่เคยเขียนอ่ะไม่เป็นไรนะครับเหมาะกับใครนะ กับผู้ที่ต้องการพัฒนาแอปนะเว็บแอปที่มีความลื่นไหลนะผู้เริ่มต้นนะอยากเรียน component base นะครับ แบ่งหน้าเป็นส่วนๆ อันนี้คือ React นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเราบอกแล้ว React พัฒนาเว็บสำหรับคนที่ ไม่มีไม่เคยมีพื้นฐานการเขียนเว็บเลยนะครับ นะ ให้เข้าใจพื้นฐานนะพื้นฐานการเขียน เว็บนะครับ อธิบายดีกว่า อธิบายพื้นฐานการเขียน เว็บ และเรื่อง Parent Child และ Tag พื้นฐานต่างๆ เว็บนะครับประกอบด้วยโครงสร้าง เอช ที เอ็ม แอล นะครับ แล้วก็ ซี เอส เอส นะ ก็ แล้วก็บวกกับความสามารถในการโต้ตอบกับผู้ใช้เนี่ย เราจะเขียนด้วยภาษาโปรแกรมคือ JavaScript นะครับ เอช ที เอ็ม แอล tag เอช ที เอ็ม แอล คือโครงกระดูกของเว็บนะครับ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า tag นะ tag คือคำสั่งที่ใช้เบราว์เซอร์เนี่ยทำให้เบราว์เซอร์บอกว่าเราต้องการจะแสดงอะไรนะครับ อย่างเช่น tag เอช หนึ่ง เนี่ย เพราะนั้น อันเนี้ยคือ parent นะครับ parent คือเป็น สิ่งที่ครอบมันอยู่ ส่วนชายคือสิ่งที่อยู่ข้างในนะครับมันจะมีกี่ชั้นก็ได้นะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ อย่างเช่น เอช หนึ่ง เนี่ยก็แสดงว่า ชายของมันเนี่ยนะครับจะแสดงผลเป็น headline ที่หนึ่งเนี่ยทีนี้เรากำหนด headline ที่ หนึ่ง ว่ามีขนาดเท่าไหร่เนี่ยมันจะมีการกำหนดพื้นฐานอยู่แล้วว่าฟอนต์ขนาดยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ อะไรแล้วแต่นะครับ P คือแท็ก paragraph นะคือย่อหน้านะครับ button คือปุ่มนะครับเพราะฉะนั้น parent คือแท็กตรงนี้นะการเขียนก็คือมีแท็กเปิดแท็กปิดนะแท็กปิดก็จะมี slash อยู่ข้างหน้านะครับ อ่านี่คือแท็กเปิด แท็กปิดนะก็จะมี slash ข้างหน้า button แท็กเปิดแท็กปิดนะครับแบบนี้ นะแท็กก็คือคำสั่งที่เขาบอกว่าเบราว์เซอร์เนี่ยจะแสดงผลชายเป็นอะไรออกมานะครับ parent และ child นะ เอช ที เอ็ม แอล เป็นลักษณะของโครงสร้างต้นไม้เป็น tree structure นะครับเขาจะเรียกว่า tree structure ก็คือมี parent ก็เป็นพ่อแม่ นะครับ ก็คือแท็กที่ห่อห่อหุ้มแท็กอื่น อย่างเช่นตัวอย่างนี้ อันนี้คือ parent ห่อหุ้มชายอยู่ นะครับ ชายก็คือแท็กที่อยู่ภายใน parent นะครับ ตัวอย่างคืออะไร แท็ก div เป็น parent นะฮะมีแท็กเปิด มีแท็กปิดนะครับ เอช หนึ่ง เนาะก็คือ อยู่ภายใน parent ที่ชื่อว่า div นะ p paragraph นะครับ ก็ อยู่ใน parent ที่ชื่อว่า div นะก็คือเป็นชายของ div นั่นเอง นะครับ div เป็น parent เอช หนึ่ง กับ p เป็นชาย ทีนี้แท็กพื้นฐานมีอะไรบ้างนะครับ เอช ที เอ็ม แอล นะครอบข้อมูลทั้งเว็บนะครับครอบทุกอย่างในเว็บ เพื่อบอกว่าทั้งหมดเนี่ยคือโค้ด เอช ที เอ็ม แอล นะครับ head ไว้ใส่เบื้องข้อมูลเบื้องต้น เช่น title นะครับ หรือ ซี เอส เอส ต่างๆ เดี๋ยวค่อยว่า ซี เอส เอส คืออะไรนะครับ body ก็คือเนื้อหาของเว็บนะครับ เอช หนึ่ง ถึง เอช หก เนี่ยคือหัวเรื่องนะครับ ก็จะมีตัวใหญ่ตัวเล็กไล่ลงไป เอช หนึ่ง ก็ใหญ่สุด เอช หก ก็เล็กสุดนะครับ ซึ่งจริงๆขนาดของ เอช หนึ่ง กับ เอช หก เนี่ยเราสามารถปรับได้อีกนะด้วย ซี เอส เอส นะ P คือย่อหน้านะครับ อันนี้คือลิงก์นะครับว่า ข้อความนี้จะให้ลิงก์กดแล้วเนี่ยลิงก์ไปที่เว็บไหนนะครับ image source นะครับ ก็คือรูปภาพนะแสดงผลรูปภาพ <coughs> ยู ไอ โอ แอล แอล ไอ เนี่ยคือรายการ นะครับ ค่อยว่ากัน div ก็คือกล่องเปล่าๆนะใช้ในการจัด layout นะครับ span ข้อความที่อยู่บรรทัดเดียวกันนะ inline button ปุ่ม input ก็กรอกข้อมูลนะครับ <coughs> สรุปภาพรวมก็คือนี่เวลาเราจะเขียนเว็บขึ้นมา ก็ต้องมี document เนี่ยเป็น เอช ที เอ็ม แอล แล้วมี tag เอช ที เอ็ม แอล ครอบนะครับ มี head ส่วน header เราใส่ title title คือส่วนของด้านบนของหน้าเว็บนะครับ body ก็คือข้อมูลบนเว็บ มี head สวัสดี มี paragraph แรกคือนี่คือเว็บไซต์แรกของฉัน button นะครับ ก็คือ button อันนี้เรารู้แล้ว ทีนี้ มาดูอีกอย่างหนึ่งคือ ซี เอส เอส คืออะไร ซี เอส เอส ย่อมาจาก Cascade อ่า Cascading Style Sheet นะครับ คือภาษาที่ใช้กำหนดหน้าตาของเว็บ เช่น สี ตัวอักษร ระยะห่าง ขนาด และก็ปุ่ม ซี เอส เอส ทำงานอะไรบ้างนะ ก็คือ ซี เอส เอส จะบอกเบราว์เซอร์ว่าส่วนนี้ของเว็บควรจะมีหน้าตาอย่างไง เช่น tag p paragraph นี้นะครับ สไตล์ของมันก็คือ color เป็น red มีสีแดงนะครับ หรือเราใส่สไตล์แบบนี้ก็ได้ อันนี้ก็คือเขียนแบบ เอช ที เอ็ม แอล ธรรมดา แต่ว่าใน React จะเขียนอีกแบบหนึ่ง เพราะนั้นอันนี้ก็เข้าใจว่าไว้ว่า โอเค ซี เอส เอส คือสไตล์ของเว็บ หรือของ element แต่ละส่วน element ก็คือแท็กที่อาจารย์บอกนี่แหละนะแต่ละส่วนนะ เอช ที เอ็ม แอล คือกระดูกนะของร่างกาย ซี เอส เอส คือเสื้อผ้าหน้าผมเครื่องประดับต่างๆนะครับ ก็ปรับแต่งได้ สีสันหน้าตารูปลักษณ์ต่างๆ เราจะใช้ ซี เอส เอส ในการแต่งนะครับ JavaScript คือส่วนที่ใช้ปฏิสัมพันธ์นะครับต่างๆ ก็คือกดแล้วให้ทำนู่นทำนี่นะ คลิกเปิดนู่นเปิดนี่ได้นะฮะนี่คือ JavaScript คือคำสั่งต่างๆ โครงสร้างของ ซี เอส เอส จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือส่วน selector ก็คือชื่อแท็กต่างๆนะ property นะแล้วก็ value นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราบอกว่า เอช หนึ่ง ที่ไหนก็ตามที่เรียก เอช หนึ่ง ขึ้นมานะเราจะกำหนด ซี เอส เอส ให้เป็นสีฟ้า color เป็นสีฟ้า และ text align center ก็คือให้จัดกลางนะครับ แปลว่า เอช หนึ่ง จะเป็นสีน้ำเงินนะแล้วถูกจัดกลางเสมอเมื่อถูกเรียกใช้นะครับ มีวิธีใช้ inline ซี เอส เอส ได้ก็คือเขียนไปในบรรทัดเลยนะครับ ก็ p style color green แบบนี้นะครับ ก็บอกว่าแท็ก paragraph นี้นะมันจะขึ้นสีเขียวมานะครับ ก็คือสไตล์เนี่ยให้เป็น color เป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ตัว internal ซี เอส เอส นะครับก็สามารถใส่ภายใน head ของ เอช ที เอ็ม แอล ได้ ซึ่งอันเนี้ยให้รู้ไว้นี่เป็น basic web นะ แต่ว่าเวลาเราเขียนใน React จริงเนี่ย เราอาจจะไม่ได้เขียนแบบนี้เป๊ะๆนะครับ คือมันเขียนได้แหละ แต่ว่ามันจะมีวิธีการเขียนที่มันเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ตัวอย่างคำสั่ง ซี เอส เอส ที่ใช้บ่อยเช่น color นะ เปลี่ยนสี background color สีพื้นหลังนะ font size margin ก็คือระยะภายนอก padding ระยะภายใน เดี๋ยวค่อยๆ ลองเล่นนะ border เส้นขอบนะครับ width height กำหนดขนาดนะ display คือการจัดวางเป็นบล็อกเป็น inline เป็น flex นะครับ position นะการจัดตำแหน่งนะเช่น absolute relative อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ทีนี้ อธิบายพื้นฐาน จากการ เอช ที เอ็ม แอล C S S เป็น React เรารู้แล้ว เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส มีเรื่องชาย มีเรื่อง parent นะครับ มีแท็กต่างๆ ทีนี้พอเป็น React มันเป็นยังไงนะครับ อ่ะโอเค เปรียบเทียบนะครับ เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส แบบดั้งเดิมคือเขียนแบบหน้าเดียวนะครับ React จะแบ่งเป็น component นะครับ ใช้แท็ก เอช ที เอ็ม แอล ปกติ React จะใช้ เจ เอส เอ็กซ์ นะครับ ก็คือคล้ายๆ เอช ที เอ็ม แอล เนี่ยแหละ แต่เขียนในรูปของ JavaScript นะครับ ใช้ไฟล์ก็คือ .html .css นะครับ ส่วน React จะใช้ .tsx นะครับ ก็คือ TypeScript นะ เจ เอส เอ็กซ์ นะ เอช ที เอ็ม แอล เนี่ยไม่มีโครงสร้างโปรแกรมนะครับ ส่วน React จะเขียนเป็นฟังก์ชัน หรือเขียนเป็นคลาสก็ได้ เริ่มจาก เอช ที เอ็ม แอล บวก ซี เอส เอส ปกติ วิธีการเขียนนะเขียนแบบนี้ document เอช ที เอ็ม แอล แท็กเปิด แท็กปิด มี head มีอะไรนะครับกำหนดสไตล์ได้ title ก็คือชื่อเว็บ my site ใน body มีข้อความสวัสดียินดีต้อนรับ ส่วนเขียนแบบ React นะก็จะปรับเป็น functional นะครับฟังก์ชันนะอันนี้ฟังก์ชันก็คือคำสั่งบางคำสั่งที่เราให้มันทำงานตามที่เราต้องการ ซึ่งฟังก์ชันใน React ตรงนี้เขาเรียกว่า functional component นะครับ ก็คือเป็นฟังก์ชันที่ให้แสดงผลหน้าตาเว็บออกมา จะเห็นว่าฟังก์ชันแอปเนี่ย return ก็คือค่าที่มันส่งออกมานะครับ เป็นหน้าเว็บเหมือนตัวตัว เอช ที เอ็ม แอล เลยนะครับ ก็คือ return เป็น เอช ที เอ็ม แอล ออกมา แล้วก็การกำหนดสไตล์นะครับ เรากำหนดเป็น tag style แล้วก็เป็น object นะส่งค่าให้กับมันนะตัวเนี้ยมันก็คือเป็นเป็น prop ใน React นะครับ แต่นี้ก็เป็น prop พื้นฐานของ React ก็คือ prop ที่ชื่อว่า style นะครับ prop ก็คือ property เนาะ color เท่ากับ red สวัสดียินดีต้อนรับนะครับ จุดที่เปลี่ยนไปเป็นอะไรบ้างนะ React ใช้ฟังก์ชันสร้างหน้าจอ ซึ่งจะเรียกว่า component นะครับ เขียน tag เอช ที เอ็ม แอล ใน JavaScript เรียกว่า เจ เอส เอ็กซ์ นะครับ สไตล์ใช้เป็น object แทนนะครับ ก็คือกำหนดเป็น JSON นะครับ มี key value นะครับ key ก็คือตัว property ต่างๆ เช่นสี เช่นอะไรที่เราอธิบายไปนะครับ สีขนาดฟอนต์อะไรเนี่ยแหละนะครับ แล้วต้อง return สิ่งที่ต้อง return มาเนี่ยจะต้องแสดงใน div นะครับ div ก็คือเป็นกล่องเปล่าๆที่เราไว้จัด layout หน้าตาของมันนะครับ ความแตกต่างนะ เอช ที เอ็ม แอล class React เป็น class name for เป็น เอช ที เอ็ม แอล for inline style เป็น string นะครับ ส่วน inline style ของ React เป็น object นะครับ ค่อยว่ากัน อันนี้ก็คือความแตกต่างเนาะ ตัวอย่างนะ เอช ที เอ็ม แอล จะใช้คำว่า class แต่ใน React จะใช้คำว่า class name นะโครงสร้างพื้นฐานของ React นะครับ ก็คือ import มี React ขึ้นมานะ แล้วก็เป็นฟังก์ชันชื่อชื่อฟังก์ชันอะไรก็แล้วแต่นะครับ ฟังก์ชันนี้คือ หนึ่ง component ละนะที่เราเรียกว่า functional component นี่แหละ component ฟังก์ชันนี้ชื่อว่า app ซึ่งเราจะตั้งว่าอะไรก็ได้นะครับ return div นะบอกแล้วว่าไอ้ return เนี่ยที่มันจะมีเครื่องหมายวงเล็บเนี่ยมันจะ return parent ได้ชิ้นเดียวนะครับ parent จะเป็นอะไรก็แล้วแต่มันจะมีชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วน child ใน parent ชิ้นเดียวนั้นนะเราจะใส่อะไรก็แล้วแต่ พูดง่ายๆก็คือ div เนี่ยคือกล่องหนึ่งกล่องนะจะต้องมีอันเดียวนะไม่สามารถมี div ซ้อนกันหลาย ๆ อันได้ ต้องมี div เดียวในการ return แต่ละครั้งนะครับ div นี้ก็ return child มี สอง อันคือ เอช ที เอ็ม แอล อ่า เอช หนึ่ง เป็น headline นะครับ สวัสดี React นะก็ตัวอักษรตัวใหญ่นะครับ เป็นหัวเรื่องกับ my button นะครับ ทีนี้มันจะมีฟังก์ชันอ่า component ที่เราสร้างขึ้นใหม่ละชื่อว่า my button อยู่ตรงไหนล่ะ อยู่ข้างล่างนี้นะครับ เราจะสร้างไว้ในไฟล์เดียวกันก็ได้ functional เนี่ยนะครับ ฟังก์ชัน component เนี่ยสร้างไว้ในไฟล์เดียวกันก็ได้อย่างเงี้ยเขาสร้างไว้ในไฟล์เดียวกัน หรือเราจะแยกไฟล์ออกมาก็ได้นะครับ กรณีนี้สร้างไว้ในเดียวไฟล์เดียวกันก็คือมันเรียก my button แล้ว my button มีหน้าตายังไง ก็ไปดูในฟังก์ชันนี้ ฟังก์ชัน my button นะครับก็ button แล้วก็ชายก็จะมีเป็นหน้าตาของปุ่มที่เขียนว่าคลิกฉันสินะครับคำสำคัญนะ ทุกส่วนของหน้าจอแยกเป็นฟังก์ชันก็คือ component นั่นเองนะครับ component สามารถซ้อนกันได้อย่างนี้นะครับ ก็คือซ้อนกันก็คือใน component ที่ชื่อว่า app นะ app เนี่ยไม่ได้ตายตัวนะ เราตั้งอะไรก็ได้ อันนี้เราตั้งชื่อว่า app นะครับ มี component ที่อยู่ข้างในคือว่า my button นะครับ my button อ่ะก็มี component button คือ component พื้นฐานของ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ คลิกฉันสิ อยู่ใน my button return เนี่ย การ return เหมือนกันนะ return ชิ้นเดียวนะครับ จะเป็นอะไรก็ได้ ขอแค่ parent ใหญ่นอกสุดเนี่ยมีชิ้นเดียวนะครับ อันนี้ก็คือ component ซ้อนกันนะ ก็คือในแอปมี my button อยู่ข้างในนะ จริงๆใน my button ก็มี button อยู่ข้างในนะครับ ก็ซ้อนกันไปเรื่อยๆนะครับ component สามารถซ้อนกันได้เป็น parent child นะครับ ใช้ export default เพื่อให้ component นี้ถูกเรียกใช้งานนะโอเคอ่าเดี๋ยวลองบอกให้ลองสรุปภาพรวมนะครับ ลองสรุปเป็น flow chart อีกทีหนึ่งเนาะ ดูซิว่าเขาจะสรุปให้ว่ายังไง อ๋อโอเค เป็นรูปนะ ไม่เป็นไร งั้นไม่ต้องสรุปแล้วกันนะครับ ทีนี้ อธิบาย อธิบาย การสร้าง component อ่ะเรารู้แล้วนะพื้นฐานคืออะไรนะ ใน React และการเรียกใช้งานแต่ละแบบ อ่าทวนอีกที component คืออะไร component คือชิ้นส่วนของหน้าจอนะ มันจะเป็นอะไรก็ได้นะที่เป็นชิ้นส่วนของหน้าจอนั้นนะเช่น ปุ่มแบบฟอร์มกล่องข้อความนะ React จะเรียกว่าอ่าเป็นแบ่งเป็นการแบ่งหน้าเว็บเป็นชิ้นๆนะเหมือนต่อเลโก้นะครับ ข้อดีก็คือเขียนซ้ำได้ง่าย แก้ไขได้ง่าย ดูแลได้หลายระบบไอ้คำคำว่าเขียนซ้ำได้ง่ายคือเราเอามาเรียกใช้งานกี่ครั้งก็ได้นะ เช่นเราสร้างหน้าปุ่มไว้ปุ่มหนึ่งเนี่ยเราเรียก my button กี่ที่เนี่ยมันก็จะแสดงปุ่มนั้นนะครับ แล้วเราแก้ที่ my button นะเช่นกดฉันสิเนี่ยแสดงไว้ร้อยที่ เราแก้คำว่ากดฉันสิเป็นกดหน่อยครับนะครับ มันก็จะเปลี่ยนทุกปุ่มที่เราไปแสดงทั้งร้อยอันเนี่ยนะเป็นกดหน่อยครับทั้งหมดนะอันนี้คือข้อดีของ component คือ หนึ่ง เขียนซ้ำได้ง่ายนะเอาไปใช้กี่ที่ก็ได้ แก้ไขหนึ่งที่เนี่ยก็แก้ไขได้ทั้งหมดนะครับโอเค นี่คือ functional component ที่นิยมที่สุดนะครับ ก็คือเขียนแบบเต็มๆนะฟังก์ชันนะตามด้วยชื่อฟังก์ชัน มีวงเล็บเปิดปิด แล้วก็ปีกกาเปิดปิดด้านหลังนะครับ แล้วก็มีการ return ค่า return ค่าก็เช่น return button ก็จะแสดงผล button ออกมา เขียนที่ สอง แบบที่ สอง ก็คือ arrow function component นะครับ ก็คือพูดง่ายๆมันทันสมัยขึ้นนะก็ประกาศเป็น constant my button เท่ากับนะแล้วก็ข้างในข้างในเนี่ยเราจะเป็น parameter นะครับ หรือถ้าใน React มันจะใส่ prop ลงไปได้ แต่เรายังไม่พูดถึงเนาะอ่าแล้วก็ return button ออกมานะครับ แบบที่ สาม คือ class component นะไม่นิยมใช้แล้วอ่าอันนี้อาจารย์ไม่พูดถึงละกันแบบ class นะครับ ปัจจุบัน React นิยมใช้แบบฟังก์ชันนะแบบที่ หนึ่ง หรือแบบที่สองนะอย่างที่แสดงผลนะครับ ทีนี้เราสร้างฟังก์ชันไปแล้ว สอง แบบนะฟังก์ชันหรือ constant นะชื่อนะแล้วก็ return ค่าออกมานะครับ เราเรียกใช้งานกันบ้าง เช่นวิธีใช้นะครับ เราสร้าง My button ออกมานะครับ แบบนี้ สมมุติแบบนี้แล้วกัน my button นะเป็นสคริปต์สคริปต์หนึ่งชื่อว่า my button นะครับ เราตั้งชื่อไฟล์ว่า my button dot tsx นะครับ เวลาเรียกใช้งานมันก็จะเรียก my button มานะครับ แล้วก็เรียกใช้งานแบบนี้นะก็คือมี แท็กเปิดนะชื่อ ฟังก์ชันชื่อ component แล้วก็ slash แล้วก็แท็กปิดนะครับ แบบนี้นะครับ component สามารถเรียกซ้อนกันได้ เช่น component ที่ชื่อว่า layout อันนี้เราอาจจะสร้างขึ้นมานะ สร้าง component layout ขึ้นมา แล้วก็มี component ซ้อนกันได้ มี head มี content มี footer นะครับ layout header content footer ก็ล้วนแล้วแต่เป็น component นะครับ เขียนไว้แยกกัน อันนี้เขาอธิบายให้ฟังเนาะว่าเป็น header dot tsx footer dot tsx อ่าแล้วก็ import มาใช้ นะครับ แล้วก็การส่งข้อมูลเข้า component เราจะเรียกว่า prop นะครับ หรือ property นะครับ เช่นฟังก์ชัน welcome เนี่ย เราจะ welcome ใครไม่รู้ เรามีฟังก์ชัน component ที่ชื่อว่า welcome ในวงเล็บเนี่ยอาจารย์บอกแล้ว ไว้ส่งค่าพารามิเตอร์มาได้ ก็คือส่ง prop นะครับ prop นี่หน้าตาเป็นยังไง หน้าตาก็คือเป็น ชื่อนะ ตัวแปรเป็น string เดี๋ยวอธิบายเรื่อง type อีกที เวลาเราดึงไปใช้ก็จะ return เอช หนึ่ง สวัสดี แล้วก็ตามด้วย prop name นะครับ ไอปีกกาเปิดปิดตรงเนี้ยคือไว้ใส่อะไรก็ตามที่เป็นตัวแปรนะครับ เราจะใส่ปีกกาเปิดปิด เนาะ เช่น app div นะครับ welcome อะไรอย่างนี้นะครับ สรุป flow อันนี้ก็ไม่เป็นไร ก็คือเขียน component ด้วยฟังก์ชัน return เป็น เจ เอส เอ็กซ์ นะครับ export component นะเพื่อให้ที่อื่นได้ใช้งานได้ import component นะครับนำมาใช้ฟังก์ชันนั้นนำมาใช้งาน component นั้นมาใช้งานนะครับ ถ้าต้องการส่ง prop เข้าไปก็ส่ง prop เข้าไปแสดงผลนะครับ เพราะนั้นไอเนี้ยเวลาเราเรียก welcome มาแสดงเนี่ย แล้วก็ส่ง prop ที่ชื่อว่า name มันก็จะ name เท่ากับ อันนี้คือการส่ง prop เข้าไปนะครับ เรา define ก็คือ สร้างตัวรอรับไว้แล้วนะชื่อว่า name เป็น string นะครับ เพราะฉะนั้น name ตรงนี้ เราก็ ส่ง ชื่อไปได้เลยนะครับ name เป็นนักเรียนในร้อยสมชายนะครับ มันก็จะแสดงผลเป็น สวัสดี ตามด้วยชื่ออคุณอ๋อมนะครับ แล้วก็อีกบรรทัดหนึ่งสวัสดีตามด้วยชื่อนักเรียนร้อยสมชายแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือพื้นฐาน เรื่อง React นะครับของ React ก็ลองทำความเข้าใจดูนะครับประมาณนี้